เตรียมรอเลยคนละครึ่งเฟสห้ามีลุ้นผู้มีสิทธิ์เตรียมตัวเลยหลังสิ้นสุดคนละครึ่งเฟสสี่ สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรามีข่าวดีที่ประชาชนมีสิทธิ์ได้รับคนละครึ่งเฟสห้าหลังคนละครึ่งเฟสสี่จบจะเป็นอย่างไรรับฟังได้ในคลิปนี้ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไปเรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ คนละครึ่งเฟสห้ามีลุ้นวงเงินเท่าไหร่ผู้มีสิทธิ์เตรียมตัวเลยหลังจากสิ้นสุดคนละครึ่งเฟสสี่ใช้จ่ายถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ลุ้นต่อคนละครึ่งเฟสห้าและอัปเดตโครงการคนละครึ่งเฟสสี่นายพรชัย เถรเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยความคืบหน้าการใช้สิทธิโครงการคนละครึ่งเฟสสี่จากข้อมูลสะสมณวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาพบว่ามีผู้ใช้สิทธิ์ที่เป็นประชาชนที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสสามหรือประชาชนกลุ่มเดิมจำนวน ยี่สิบห้าจุดสามสอง ล้านรายซึ่งมียอดใช้จ่าย สี่หมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบสองจุดสอง ล้านบาทและมีผู้ใช้สิทธิ์ที่เป็นประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่สามหรือประชาชนกลุ่มใหม่จำนวน เจ็ดจุดสาม แสนรายซึ่งมียอดใช้จ่าย แปดร้อยยี่สิบห้าจุดสาม ล้านบาทรวมมีผู้ใช้สิทธิ์ทั้งหมดจำนวน ยี่สิบหกจุดศูนย์ห้า ล้านรายและยอดการใช้จ่ายรวม สี่หมื่นหกพันเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาทแบ่งเป็นเงินที่ประชาชนจ่าย สองหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาทและรัฐร่วมจ่าย สองหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบ ล้านบาททั้งนี้ประชาชนที่กดยืนยันสิทธิ์เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่สี่แล้วจำนวน ยี่สิบห้าจุดแปดหนึ่ง ล้านรายจากจำนวนผู้ใช้จ่ายโครงการคนละครึ่งระยะที่สามจำนวน ยี่สิบหกจุดสามห้า ล้านรายสำหรับผู้ประกอบการเข้าร่วมโครงการระยะที่สี่มีผู้ประกอบการเข้าร่วมแล้วจำนวน หนึ่งจุดสามห้า ล้านรายโดยเป็นผู้ประกอบการรายใหม่ สองจุดสี่ห้า หมื่นรายอย่างไรก็ตามประชาชนสามารถใช้จ่ายโครงการระยะที่สี่ได้จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับประชาชนกลุ่มเดิมที่ยังไม่ได้เริ่มใช้สิทธิ์ภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเวลา ยี่สิบสองจุดห้าเก้า นาฬิกาจะถูกตัดสิทธิ์เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ทันทีส่วนโครงการคนละครึ่งเฟสห้าแหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังให้ข้อมูลว่าหากสถานการณ์เศรษฐกิจและการแพร่ระบาดของโควิดยังคงมีผู้ติดเชื้อจำนวนมาก คนละครึ่งเฟสห้าน่าจะยังมีต่อเพื่อช่วยเหลือประชาชนแต่จะออกมาช่วงไหนเดือนไหนนายกรัฐมนตรีน่าจะให้ทางกระทรวงการคลังได้ติดตามซึ่งขณะนี้เหลือเวลาอีกสองเดือนส่วนวงเงินคนละครึ่งเฟสห้าจะเป็นจำนวนเท่าไหร่คงต้องรอดูสถานการณ์ภาวะเศรษฐกิจและการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนให้ได้รับความเดือดร้อนด้วยที่สำคัญคือฐานะการคลังของรัฐบาลด้วยแต่เชื่อว่าหากสิ้นสุดโครงการคนละครึ่งเฟสสี่น่าจะมีต่อแน่นอน ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวจาก ที เอ็น เอ็น ออนไลน์ และขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จากคมชัดลึกนะครับ และนี่ก็เป็นการแย้มข่าวดีออกมาจากทางรัฐบาลที่เตรียมต่อโครงการคนละครึ่งเฟส ห้า หลังจากจบคนละครึ่งเฟส สี่ ในเดือนเมษายนนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไป สำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ